โปรแกรม drental ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำให้การส่งประกาศไปหาผู้เช่าสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ก็คือเป็นฟีเจอร์ส่งข้อความประกาศทาง Line Notify ค่ะ เราสามารถมาที่งานประจำวันแล้วก็เลือกเมนูส่งข้อความประกาศทาง Line Notify นะคะ ในหน้าต่างนี้นะคะ ก็จะแสดงข้อความที่เคยถูกส่งไปหาผู้เช่าที่ เป็นผู้เช่าปัจจุบันณวันเวลาที่ส่งนะคะ ที่ได้มีการเชื่อมต่อ Line Token กับระบบ drental ค่ะ เราก็สามารถเลือกช่วงวันที่ได้เลย ตรงนี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นว่ามีข้อความอะไรบ้างนะคะ ที่เราเคยส่งไปหาผู้เช่าแล้วบ้างนะคะ ถ้าข้อความยาวนะคะ ก็คือข้อความความยาวสูงสุดจะได้ถึง สามร้อย ตัวอักษรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงกลุ่มช่องที่แสดงผลแสดงไม่พอให้เราคลิกนะคะอ่ามันก็จะแสดงส่วนที่เหลืออย่างนี้ นะคะ สมมติเราอ่าน กลุ่มแชทนี้ใช้สำหรับ บลาบลานะคะ เราโปรดติดต่อผ่านอ่า เราก็คลิกแล้วก็อ่านส่วนที่เหลือได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเลือกช่วงวันที่ที่ไกลไปกว่านั้นนะคะ ย้อนหลังกลับไปว่าเคยส่งอะไรไปบ้างนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกเลือกนะคะ เราก็กดแสดงข้อความได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ ข้อความนี้อาจจะไม่ได้ส่งไปหาให้ผู้เช่าทุกคนนะคะ เนื่องจากว่า เป็นการส่งผ่าน Line Notify ผู้เช่าที่จะได้รับข้อความก็คือจะต้องเป็นผู้เช่าที่มีการนำ Line Token มาเก็บไว้ในระบบ แล้วก็เชื่อมต่อได้อย่างถูกต้อง ไม่ได้บล็อก ไม่ได้ออกจากกลุ่ม Line Chat เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทดสอบลองส่งข้อความไปดูนะคะ อ่าเราอาจจะอาจจะส่งข้อความไปทักทายบอกว่าสุขสันต์วัน วาเลนไทน์นะคะ